สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยเรื่องแรงและพลังงานในชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้ teacher ก็ได้พาเด็กๆประดิษฐ์กังหันลมจากกระดาษกันค่ะ เมื่อประดิษฐ์กังหันลมจากกระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ teacher ก็พาเด็กๆทดลองใช้กังหันลมกับพัดลมในห้องเรียนก่อนนะคะ แล้วพาเด็กๆเต้นประเพลงกังหันลมกันค่ะ หลังจากนั้น teacher ก็พาเด็กๆไปทดลองกับลมข้างนอกห้องเรียนกันนะคะ เด็กๆชอบกิจกรรมนี้มากเลยค่ะ สนุกสนานกันมากเลยค่ะ ไปชมกันเลยนะคะว่าเด็กๆจะสนุกสนานกันแค่ไหนค่ะ
วนไปมา วนไปมา กังหันลมหมุนตามลมพา เร็วช้าแรงตามลม เร็วช้าแรงตามลม เอาอีกหนึ่งรอบค่ะ ยก ยกกังหันลมขึ้น ให้มันโดนลม one two three โอของกังหันลมหมุนวนไปมา วนไปมา วนไปมา กังหันลมหมุนตามลมพา เร็วช้าแรงตามลม เร็วช้าแรงตามลม เห็นไหมคะ ของใครหมุนดีมากเลย หมุนเร็วหมุนช้ามันหมุนตามอะไรคะลูก ตามลม เพราะว่ามันคือกังหันลม